สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณครูเอ็มนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับบทเรียนออนไลน์นะครับ รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ในหัวข้อเรื่อง การคูณทศนิยมกับทศนิยมนะครับ ที่มีผลคูณไม่เกินสามตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เนื้อหาไปพร้อมๆกันเลยนะครับ การคูณทศนิยมกับทศนิยมที่มีผลคูณไม่เกินสามตำแหน่ง การคูณทศนิยมนะครับกับทศนิยม ที่มีผลคูณไม่เกินสามตำแหน่งนะครับ คุณครูขอนำเสนอสองวิธีนะครับผม วิธีที่หนึ่ง หาผลคูณของทศนิยมกับทศนิยมโดยใช้วิธีการคูณในแนวตั้ง วิธีที่สองนะครับ หาผลคูณของทศนิยมกับทศนิยมโดยใช้วิธีการคูณในแนวตั้งแต่เป็นการนำจุดทศนิยมออกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่หนึ่งนะครับ การหาผลคูณของทศนิยมกับทศนิยมโดยใช้วิธีการคูณในแนวตั้งกันก่อนนะครับ เกร็ดความรู้นะครับ ผลคูณของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ จะได้คำตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ผลคูณของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับ ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ จะได้คำตอบเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง หรือ ผลคูณของทศนิยมสองตำแหน่งกับ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ จะได้คำตอบเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับผม การคูณนะครับมีสมบัติในการสลับที่นะครับเด็กๆ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ หนึ่งจุดสี่ คูณ ศูนย์จุดห้า นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ นำ หนึ่งจุดสี่ นะครับมาตั้งนะครับคูณ ศูนย์จุดห้า นะครับ นักเรียนสามารถนำตัวไหนมาตั้ง ก็ได้นะครับผม เพราะว่าการคูณนะครับมีสมบัติการสลับที่นะครับผม มาครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ตัวคูณก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ เนื่องจาก ศูนย์จุดห้า นะครับ เท่ากับ ศูนย์ บวก ศูนย์จุดห้า นะครับผม เราก็จะนำนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ มาคูณกับ หนึ่งจุดสี่ นะครับผม หนึ่งจุดสี่ นะครับ ทศนิยม หนึ่งตำแหน่งนะครับ หนึ่งตำแหน่งมีตัวส่วนเป็น สิบ ครับ ถูกต้องนะครับ คูณ ศูนย์จุดห้า ครับ ทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง ถูกต้องนะครับ เศษ ห้าส่วนสิบ นะครับผม ต่อมานะครับนำตัวเศษนะครับ คูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะครับผม ตัวเศษนะครับจะมีค่าเท่าไหร่ครับสิบสี่คูณห้าครับเด็กๆถูกต้องครับเจ็ดสิบนะครับผมตัวส่วนก็คือ หนึ่งร้อยนะครับผม เราได้นะครับ ตัวเศษคือเจ็ดสิบตัวส่วนคือหนึ่งร้อยนะครับ ดังนั้นส่วนเป็นหนึ่งร้อยนะครับ ทศนิยมสองตำแหน่งนั่นเองนะครับผมดังนั้นก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับผมเราก็นำมาเติมนะครับ หนึ่งจุดสี่ คูณกับ ศูนย์จุดห้า ก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับผมต่อมานะครับ ศูนย์นะครับคูณกับ หนึ่งจุดสี่ ศูนย์นะครับคูณกับอะไรก็มีค่าเท่ากับศูนย์ดังนั้นเราก็ใส่ไปได้เลยครับว่า หนึ่งจุดสี่ คูณกับศูนย์นี้ก็ได้เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเราจะนำผลคูณนะครับมาบวกกันนะครับ ศูนย์นะครับบวกศูนย์ ได้เท่ากับศูนย์นะครับผม เจ็ดบวกศูนย์นะครับได้เท่ากับเจ็ดนะครับ แล้วก็ใส่ทศนิยมให้ตรงกันนะครับผม ศูนย์บวกศูนย์ก็เท่ากับศูนย์นะครับผม ดังนั้นนะครับ หนึ่งจุดสี่ คูณ ศูนย์จุดห้า นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ หรือ ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเองครับ ผลคูณของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งจะได้คำตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับดังรูปเลยนะครับเด็กๆดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ หรือ ศูนย์จุดเจ็ด เรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะครับเด็กๆ แปดจุดศูนย์หก คูณ สามจุดสอง นะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีทำนะครับ ตัวตั้งของเราก็คือ แปดจุดศูนย์หก นะครับคูณนะครับ ตัวคูณของเราก็คือ สามจุดสอง นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับ สามจุดสอง เรามากระจายนะครับ ค่าประจำหลักก็จะได้สามบวก ศูนย์จุดสอง นะครับก็จะได้เท่ากับ สามจุดศูนย์ บวก ศูนย์จุดสอง นะครับผม ต่อมานะครับเราก็จะเริ่มคูณกันเลยนะครับเอาแต่ละหลักมาคูณนะครับก็จะเป็น หลักส่วนสิบนะครับสองคูณ แปดจุดศูนย์หก นะครับ ก็จะได้เท่ากับนะครับ แปดจุดศูนย์หก คูณ ศูนย์จุดสอง นะครับ ตัวตั้งของเราก็คือ แปดจุดศูนย์หก มีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับเด็กๆถูกต้องนะครับสองตำแหน่งนะครับผมดังนั้นนะครับเราจะได้ตัวส่วนเท่ากับ หนึ่งร้อยนะครับเราก็จะได้ว่า เศษแปดร้อยหกส่วนหนึ่งร้อยนะครับคูณนะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ ซึ่งทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือตัวส่วนเป็นสิบนั่นเองก็จะได้เป็นเศษสองส่วนสิบนะครับ ต่อมานะครับตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะครับก็จะได้เป็นเศษแปดร้อยหกคูณสองนะครับ ส่วนตัวส่วนก็จะเป็นหนึ่งร้อยคูณสิบนะครับผม ตัวเศษของเราครับมีค่าเท่าไหร่ครับเด็กๆถูกต้องนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง นั่นเองนะครับส่วนตัวส่วนของเราก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับผม ตัวส่วนคือ หนึ่งพัน นะครับเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับเด็กๆถูกต้องครับสามตำแหน่งนะครับผมเราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดหกหนึ่งสอง นั่นเองนะครับผม เราก็นำคำตอบนะครับ มาเติมนะครับผม ดังรูปนะครับ แปดจุดศูนย์หก คูณ ศูนย์จุดสอง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดหกหนึ่งสอง นั่นเองนะครับผม ต่อมาครับ หลักหน่วยนะครับผมสามคูณ แปดจุดศูนย์หก นะครับผม เราก็จะได้นะครับ แปดจุดศูนย์หก นะครับทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ มีตัวส่วนก็คือเป็นหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับก็จะได้เป็น เศษแปดร้อยหกส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับคูณ สามจุดศูนย์ ครับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับผมนั่นก็คือ ตัวส่วนเป็นสิบนะครับก็จะได้เท่ากับ เศษสามสิบส่วนสิบนั่นเองนะครับ ตัวเศษคูณกับตัวเศษนะครับตัวส่วนคูณกับตัวส่วน นะครับผม ก็จะได้เท่ากับ เศษ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับเพราะว่าแปดร้อยหกคูณกับสามสิบเนี่ยได้ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ตัวส่วนก็คือหนึ่งร้อยคูณสิบก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพัน ดังนั้นก็จะได้เป็นเศษ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วน หนึ่งพัน นะครับ ตัวส่วนของเราเป็น หนึ่งพัน นะครับ ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ถูกต้องครับสามตำแหน่งนะครับผมเราก็จะได้ว่านะครับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งแปดศูนย์ นะครับผม ดังนั้น แปดจุดศูนย์หก นะครับคูณ สามจุดศูนย์ ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งแปดศูนย์ นะครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะนำผลคูณเนี่ยมาบวกกันนะครับผม เราจะเริ่มจากนะครับ หลักที่อยู่ทางด้านขวามือก่อนนะครับ สองนะครับบวกกับศูนย์ได้เท่ากับสอง หนึ่งบวกกับแปดนะครับได้เท่ากับเก้านะครับผม หกบวกกับหนึ่งได้เท่ากับเจ็ดนะครับแล้วใส่จุดทศนิยมให้ตรงกันนะครับผม หนึ่งบวกสี่นะครับได้เท่ากับ ห้านะครับผม สองนะครับมีแค่ตัวเดียวเราก็สามารถดึงลงมาได้เลยนะครับผม ดังนั้นนะครับ แปดจุดศูนย์หก คูณ สามจุดสอง เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้าสอง นะครับผม ผลคูณของทศนิยมสองตำแหน่งนะครับกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับผมจะได้คำตอบเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับดังรูปเลยนะครับ ดังนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้าสอง นะครับผม เรามาดูวิธีที่สองนะครับหาผลคูณของทศนิยมกับ ทศนิยมโดยใช้วิธีการคูณในแนวตั้งนะครับหรือเรียกสั้นๆว่า นำจุดทศนิยมออกนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เราจะเริ่มจากโจทย์นะครับง่ายๆกันก่อนนะครับเด็กๆ ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสาม นะครับให้นักเรียนนะครับนำจุดออกก็จะได้เป็น สี่คูณกับสามนะครับผม สี่คูณสามเท่ากับ สิบสองนะครับผม ดังนั้นนะครับ ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสาม จะได้เท่ากับ เราจะต้องนำจุดทศนิยมมาเติมนะครับ ตัวตั้งของเรานะครับทศนิยม หนึ่งตำแหน่งนะครับตัวคูณของเราก็ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งดังนั้นหนึ่งตำแหน่งบวกหนึ่งตำแหน่งก็จะได้เป็น สองตำแหน่งนะครับดังนั้นเราก็นับนะครับจากหลักที่อยู่ด้านขวามือก็คือสอง นับเป็นหนึ่งตัว นะครับต่อมาเป็นหนึ่งก็เป็นสองตัวแล้วก็ ใส่จุดนะครับดังรูปแล้วก็เติมศูนย์นะครับ ดังนั้น ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสาม นะครับได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ ศูนย์จุดสอง นะครับผม เราก็นำจุดทศนิยมออกนะครับก็จะได้เป็นห้าคูณสองนะครับเท่ากับ สิบนะครับผม ดังนั้นนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ ศูนย์จุดสอง นะครับ เราจะทำการนำจุดทศนิยมนะครับมาใส่นะครับผม ตัวคูณของเราคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ถูกต้องครับสองตำแหน่งนะครับตัวคูณของเราครับ ถูกต้องครับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งดังนั้นสองตำแหน่งบวกหนึ่งตำแหน่ง สามตำแหน่งครับถูกต้องเลยแล้วก็นับนะครับจากหลักที่อยู่ด้านขวามือนะครับหนึ่งตัว สองตัวนะครับอ้าวมีแค่สองตัวนะครับดังนั้นไม่พอเราจึงเติมศูนย์นะครับให้ครบเป็นสามตำแหน่งแล้วเราก็ใส่จุดนะครับดังรูปนะครับแล้วก็เติมเลขศูนย์ที่หน้าจุด ดังนั้น ศูนย์จุด ศูนย์ห้า คูณ ศูนย์จุดสอง ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองครับ ต่อมาครับ ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับผม เราก็นำจุดทศนิยมออกครับก็จะได้เป็นเก้าคูณแปดนั่นเองนะครับเก้าคูณแปดได้เท่าไหร่ครับเด็กๆถูกต้องครับได้เท่ากับ เจ็ดสิบสองนั่นเองนะครับผม ดังนั้น ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ตัวตั้งนะครับ ศูนย์จุดเก้า นะครับมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ ต่อมาครับตัวคูณนะครับทศนิยมสองตำแหน่งนะครับดังนั้นหนึ่งตำแหน่งบวกกับสองตำแหน่ง เป็นสามตำแหน่งนั่นเองนะครับเราก็จะเริ่มนับจากด้านขวามือนะครับ หนึ่งตัว สองตัวนะครับมีแค่สองตัวนะครับ ดังนั้นยังไม่ครบเราก็ต้องเติมเลขศูนย์ไปให้ครบนะครับเป็นมีครบสามตัวแล้วเราก็ใส่ จุดนะครับผม แล้วก็เติมเลขศูนย์นะครับดังรูปเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับ สามจุดเจ็ด คูณ สองจุดแปด นะครับได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับวิธีทำเหมือนเดิมครับให้นักเรียนเอาจุดทศนิยมออกเลยนะครับก็จะได้เป็นนะครับ สามสิบเจ็ด คูณกับ ยี่สิบแปด นะครับ เราเอาจุดทศนิยมออกเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะกลายเป็น แปดคูณสามสิบเจ็ดนะครับเราก็ทำการคูณเหมือนการคูณจำนวนนับปกติเลยนะครับเด็กๆก็จะได้นะครับ แปดคูณเจ็ดก็จะเป็น ห้าสิบหกนะครับใส่หกแล้วทดห้าไปยังหลักถัดไปทางด้านซ้ายมือนะครับ แปดคูณสามนะครับได้เท่ากับ ยี่สิบสี่บวกกับตัวทดห้าก็เป็นยี่สิบเก้านะครับผม ต่อมาครับ เราก็จะเป็นการคูณนะครับ สามสิบเจ็ดคูณกับยี่สิบนะครับผม เราก็เติมศูนย์ไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็นสองคูณเจ็ดก็เท่ากับสิบสี่ นะครับทดหนึ่งไปยังหลักถัดไปทางด้านซ้ายมือครับสองคูณสามก็ได้เท่ากับ หกบวกกับตัวทดหนึ่งก็ได้เท่ากับเจ็ดนะครับผม เราก็นำผลคูณนะครับมาบวกกันนะครับ เราจะเริ่มจากหลักทางด้านขวามือก่อนนะครับหกบวกศูนย์เท่ากับหกนะครับ เก้าบวกสี่เท่ากับ สิบสามนะครับใส่สามทดหนึ่งไปยังหลักถัดไปทางด้านซ้ายมือ สองบวกเจ็ดก็เท่ากับ เก้านะครับผม เราก็บวกกับตัวทดหนึ่งก็เท่ากับสิบนะครับแล้วก็ใส่สิบเลยนะครับผม ต่อมานะครับ เราก็จะทำการ เติมจุดทศนิยมนะครับผม สามจุดเจ็ด คือตัวตั้งนะครับ มีทศนิยมเป็นกี่ตำแหน่งครับถูกต้องครับหนึ่งตำแหน่งนะครับตัวคูณ นะครับ ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับถูกต้องครับหนึ่งตำแหน่งดังนั้นหนึ่งตำแหน่งบวกหนึ่งตำแหน่งก็จะเป็นสองตำแหน่งดังนั้นนะครับเราก็จะเริ่มนับนะครับที่ผลคูณนะครับเห็นไหมครับ หนึ่งตัว สองตัวแล้วเราก็ใส่จุดทศนิยมเห็นไหมครับดังรูปเลยนะครับเด็กๆผลคูณของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งจะได้คำตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับดังรูปเลยนะครับเด็กๆดังนั้นนะครับ สามจุดเจ็ด คูณ สองจุดแปด เท่ากับ สิบจุดสามหก นั่นเองครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สิบจุดสามหก ตัวอย่างที่สองนะครับ สามจุดห้าสอง คูณ หกจุดสี่ นะครับผมเท่ากับเท่าไหร่นะครับวิธีทำนะครับ อย่าลืมนะครับขั้นตอนแรกนะครับนักเรียนจะต้องนำจุดทศนิยมออกนะครับดังนั้น ตัวตั้งของเราก็คือสามร้อยห้าสิบสองคูณ หกสิบสี่นั่นเองนะครับผม เราจะเริ่มคูณนะครับหลักหน่วยก่อนนะครับ สามร้อยห้าสิบสองคูณสี่นะครับผม เราก็เริ่มคูณกันเลยนะครับสี่คูณสองนะครับเท่ากับแปดนะครับ สี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบนะครับใส่ศูนย์ทดสองไปยังหลักถัดไปทางด้านซ้ายมือนะครับ สี่คูณสามนะครับเท่ากับ สิบสองบวกกับตัวทดสองก็ได้สิบสี่นะครับผม ต่อมาครับเราก็มาคูณนะครับหลักสิบนะครับผม หกคูณสองนะครับได้เท่ากับ สิบสองนะครับใส่สองทดหนึ่งนะครับไปยังหลักถัดไปทางด้านซ้ายมือ หกคูณห้านะครับ เท่ากับสามสิบนะครับบวกกับตัวทดหนึ่งได้กับสามสิบเอ็ดใส่หนึ่งทด สามนะครับไปยังหลักถัดไปทางด้านซ้ายมือหกคูณสามนะครับ เท่ากับสิบแปดนะครับบวกกับตัวทดสามก็ได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดนะครับผม เราก็นำผลคูณนะครับของแต่ละหลักนะครับมาบวกกันนะครับผม แปดบวกศูนย์นะครับได้เท่ากับแปดนะครับศูนย์บวกสองนะครับได้เท่ากับสอง สี่บวกหนึ่งนะครับได้เท่ากับห้า หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้เท่ากับสองนะครับสองมีอยู่แค่ตัวเดียวก็ เติมได้เลยครับผม ต่อมานะครับเราจะเติมจุดทศนิยมนะครับ ตัวตั้งของเราก็คือ สามจุดห้าสอง นะครับ มีทศนิยมเป็นสองตำแหน่งนะครับตัวคูณของเราคือ หกจุดสี่ นะครับ ทศนิยมของเราก็คือหนึ่งตำแหน่งดังนั้นสองตำแหน่งบวกหนึ่งตำแหน่งก็เป็นสามตำแหน่งนะครับดังนั้นเราก็เติมเลยนะครับ นับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะครับ ครบสามตำแหน่งแล้วเราก็ใส่จุดทศนิยมดังภาพเลยนะครับ ผลคูณของทศนิยมสองตำแหน่งนะครับกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับผมจะได้คำตอบเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับดังรูปเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ สามจุดห้าสอง คูณ หกจุดสี่ นะครับ เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าสองแปด นั่นเองนะครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ ยี่สิบสองจุดห้าสองแปด นะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเด็กๆ สรุปการคูณทศนิยมกับทศนิยมที่มีผลคูณไม่เกินสามตำแหน่งนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับผม หาผลคูณของทศนิยมกับทศนิยมโดยใช้วิธีการคูณในแนวตั้งนะครับ การคูณทศนิยมกับทศนิยมนะครับ ใช้การกระจายจำนวนหนึ่งนะครับ ตามค่าประจำหลักนะครับผม แล้วนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับนำผลคูณที่ได้มาบวกกันนะครับผม วิธีที่สองนะครับ หาผลคูณของทศนิยมกับทศนิยมนะครับ โดยใช้วิธีการคูณในแนวตั้งนะครับผม โดยการนำจุดทศนิยมออกนะครับ หนึ่ง นำจุดทศนิยมออกนะครับ ทั้งตัวตั้งและตัวคูณนะครับผม สอง ใช้วิธีการคูณแบบเดียวกันกับการคูณจำนวนนับนะครับ สาม เมื่อหาผลลัพธ์ของการคูณเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนนะครับนำจุดทศนิยมมาเติมในผลคูณนะครับ โดยให้นับตำแหน่งของทศนิยมตัวตั้งนะครับ บวกกับตำแหน่งทศนิยมของตัวคูณนะครับผม การเติมจุดทศนิยมนะครับ ให้นับตัวเลขจากด้านขวามือสุด มาทางด้านซ้ายมือเสมอนะครับเด็กๆ ต่อมานะครับ เรามาดูงานที่ได้รับมอบหมายกันนะครับผม งานที่ได้รับมอบหมายนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัด รายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ หน้า เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ หน้าปกนะครับ ดังรูปเลยนะครับ เฉพาะส่วนการศึกษา ไอ พี นะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนสสวทนะครับ หน้า เก้าสิบเอ็ด นะครับ หน้าปกดังรูปเลยนะครับ สำหรับนักเรียนคนใดนะครับ ที่ไม่มีหนังสือเรียน หรือแบบฝึกหัดนะครับ นักเรียนนะครับสามารถเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ นะครับผม แล้วถ่ายรูปนะครับ กดส่งงานมาที่ปุ่มส่งงานออนไลน์ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ คุณครูเอ็มขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ